เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Free Fire Max นะครับ นี่ เปิดมาก็ยกมือไหว้สวัสดีกันแบบหน้าล็อบบี้ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราปาดนิ้วหน้าล็อบบี้เร็วๆเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะ มันก็จะเข้ามาที่โหมดถ่ายรูปนะครับ พวกปุ่มเมนูนี่ก็จะหายไปหมดเลย ออกแนว clean clean หน่อย เอาไว้ถ่ายรูปส่งให้สาวดูได้นะฮะ <laughs> มีใครโหลดมาเล่นกันบ้างหรือยังครับ เมื่อวานนี้เพิ่งเปิดให้เล่นวันแรก ใครที่โหลดมาลองเล่นแล้วก็ช่วยกดไลค์รายงานตัวกันนิดนึงนะฮะ ซึ่งตรงหน้าล็อบบี้เนี่ยมันก็ยังมีลูกเล่นแปลกๆซ่อนอยู่ด้วยนะครับ อ่า อย่างเช่นรถสปอร์ตที่มันหมุนๆอยู่ข้างหลังเนี่ย ผมสามารถเข้าไปจิ้มเปลี่ยนเลือก skin ที่ต้องการได้นะครับ นี่เดี๋ยวโชว์ให้ดู อ่า มันก็จะมีหน้าคลัง skin รถของผมเด้งขึ้นมานะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะเอาคันไหน skin ไหนออกมาโชว์นะ อย่างเช่นผมจะเอารถแพงออกมาโชว์นี่ แมคลาเรน Formula One หรือจะเอาเป็นมอเตอร์ไซค์ก็จิ้มเลือกได้นะครับ คือเรียกว่าอยากจะโชว์คันไหนเนี่ยก็แค่ใช้นิ้วจิ้มเลือกเอาเลยนะ ใครที่มี skin รถเยอะๆนี่ผมว่าจิ้มกันเพลินแน่นะครับ จะใช้นิ้วหมุนๆดูรถแบบนี้ก็ได้ หรือจะติ๊กให้มันหมุนอัตโนมัติตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ลองเข้ามาจิ้มเล่นกันดูแล้วกันนะฮะ ส่วนแผงทางด้านขวาตรงนี้เราก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของ skin อาวุธทั้งหลาย อ่า อย่างเช่นเรามีปืนสวยๆอย่างเงี้ย เราก็ลากลงมาแปะที่บอร์ดได้เลยนี่ เอ เค มังกร เอ็ม พี สี่สิบ คอบบ้า ลูกซองปืนปลาดุก อ่า โอ้โห หมดสามกระบอกนี่ก็เป็นหมื่นแล้วนะ <laughs> สามารถเลือกหมวดหมู่ได้นะครับ สมมุติเอาแบบอยากโชว์คาตานะอย่างนี้ อ่า เราก็เอาปืนออกก็ได้นะ อ่า ปืนเบื่อแล้ว เอาออกไป เอาคาตานะมาแทนดีกว่า นี่คาตานะ S ก่อนเลย ของแร เอาเป็นคาตานะคอบบ้าด้วย อ่า อีกอันหนึ่งเอาอะไรดี เอาเป็นคาตานะไฟแล้วกัน นี่ ลากลงไปโชว์ เป็นไง เลท่อจัดๆ น่าจะแปะได้สัก ยี่สิบ อันนะ จะได้โชว์ให้หมดคลังไปเลยนะฮะ <laughs> ยังไม่หมดนะ ถ้าเกิดเราหมุนมาเนี่ย มันก็จะมีสกายวิงด้วย แต่ว่าตอนนี้ยังปรับแต่งไม่ได้นะครับ ส่วนทางด้านนี้ skin ice wall เนี่ย เราสามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ เลือกจิ้มเอาเลย จะเอา skin อันไหน เวลากดจิ้มนี่มันมีเอฟเฟกต์แบบน้ำแข็งเย็นเยือกเลยนะ ดู โอ้โห อลังการจัด เอา skin ไหนดีล่ะทีนี้ เยอะจัดมันโชว์ได้แค่ skin เดียวนะครับ น่าจะโชว์ได้สักสิบ skin น่ะ จะได้แปะให้เต็มเลย เอาอันใหม่แล้วกัน อันใหม่ใครๆก็ชอบนะครับ แท่นโชว์ ice wall ว้า เป็นไง โอ้โห นี่มันคลังหน้าล็อบบี้สำหรับไว้อวด skin โดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ย <laughs> ส่วนตรงหน้าเมนู clan เนี่ยก็สามารถปรับแต่งตราสัญลักษณ์ได้แล้วนะครับ ของเดิมที่เขาใส่มาให้เนี่ยมันจะเป็นรูปจิตวิญญาณหมาป่าอ่าแล้วก็มีจิตวิญญาณราชสีห์คมเขี้ยววิญญาณ จิตวิญญาณที่แน่วแน่ ผมเลือกเป็นจิตวิญญาณราชสีห์ละกัน อยากจะเป็นสิงโตบ้างอะไรบ้างนะฮะ แต่ว่า clan ผมเนี่ยยังไม่ได้รับคนนะครับ บอกตรงๆเลยว่าไม่มีเวลาดูแลฮะ รู้เลยว่าถ้ารับคนเข้ามาแล้วเราไม่ดูแลเนี่ยมันเละแน่นอน เพราะฉะนั้นก็เลยตัดปัญหาด้วยการไม่รับคนเข้ามาดีกว่านะครับ
Okay.
และก็สำหรับคนที่เพิ่งโหลด Free Fire Max มาเล่นเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เข้าไปที่การตั้งค่า เลือกหัวข้อระดับ Max แล้วก็เปิดทุกอย่างในหน้านี้ให้หมดเลยนะครับ เราจะได้ประสบการณ์การเล่นใหม่ๆในตัวเกมเวอร์ชันนี้แน่นอน แต่ก็อย่าลืมเช็คด้วยนะว่าเครื่องโทรศัพท์หรือเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันไหวหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูชุดใหม่ในตู้สุ่ม Gold Royale นะครับ รอบนี้เป็นชุดอะไรครับเนี่ย แฟชั่นใหม่ คิมสันเฮีย Gold Royale ทายาทแดงเดือด ออกไปทางแนวแนวแบบชุดพระเอกหนังจีนน่ะ เพราะหนุ่มบูตึง ลูกศิษย์บรูซลีบ้อนี่ มีมีดเหน็บตรงเอวด้วยนะครับเนี่ย โอ้โห แต่ว่ารอบนี้ หกสิบสาม วันเลยเหรอ กะเอาคุ้มเลยใช่ไหม จี เอ็ม สองเดือนเปลี่ยนชุดทีหนึ่งนะฮะ ส่วนของรางวัลในตู้ก็เหมือนเดิม หมายถึงเกลือเหมือนเดิมเนี่ยแหละ ก็มาลุยกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ผมมีเลขลัคกี้เดิมอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด มาดูกันว่าต้องเปิดกี่รอบ รอบละสิบใบนะฮะ รอบแรกมา เกลือแน่นอนคงไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะ รอบแรกๆนี่คือยังไงก็ต้องแบบว่ามีเกลือมารองท้องก่อนนะฮะ นี่เรียบร้อย เกลือเน้นๆ รอบสองมา โอ้โห รอบสามมา โอ้ รอบสี่ เฮ้ย เออ สี่รอบ สี่สิบใบ มาแล้วคุณผู้ชม มีใครเปิดไปยังครับ ตู้นี้เปิดกันกี่รอบถึงจะได้ชุดก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้านล่างนี้นิดนึงนะฮะ ชุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ซ่อนหมวกซ่อนเกราะได้ธรรมดาทั่วไป แต่ว่าพอมาใส่ยืนในหน้าล็อบบี้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาแล้วเนี่ย มันดูน่าสนใจขึ้นเยอะเลยนะฮะ
ยิ้มก็หน้าก็เชิงงามช่องตาหัวเจ้าบอกพูนคนจริง ยิ้มมีเสน่ห์แก้ขึ้นมองขึ้นยิ้มกันได้เสียไปทุกสิ่ง
มาฮะ ลุยกัน สู้อย่างมีสเต็ป เจ็บอย่างมีสไตล์นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของ Free Fire เวอร์ชัน Max นะฮะ คุณผู้ชมจะได้เห็นอะไรใหม่ๆเยอะแน่นอน สังเกตเสียงเครื่องบินก่อนเลยอย่างแรก ไม่เหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวดูท่าตอนโดดร่ม นี่ มีการกางแขนออก แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าด้วยนะ อ่ ก็แลดูจะสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปนี้ก็อย่าเรียกว่าเกมดินน้ำมันนะ ให้เรียกว่าเกมดินปลูกต้นไม้แทนนะฮะ <laughs> ไม่ใช่แล้วจะบ้าเหรอ เขายิ่งมาม่ากันอยู่นะช่วงนี้ แต่ส่วนตัวผมก็ยังยืนยันคำเดิมนะ ไม่เน้นมาม่านะ กินแต่กะเพรา มาครับ วันนี้อยู่ในโหมดทั่วไปกับแจ็คกี้นะ ส่วนอีกสองคนที่เหลือนี่คือสุ่มมานะ ใครก็ไม่รู้ แล้วเบอร์สี่ทำไมเลือดเหลือแค่นั้น เอ้า ไปลงไกลซะด้วย นี่ดูท่าวิ่งนะ คุณผู้ชมเห็นปะ มันเปลี่ยนไปนะครับ มีการกางแขนปุ๊บ นี่กระโดดข้ามหน้าต่างเสียงก็ไม่เหมือนเดิมเห็นปะ ท่าวิ่งคือแบบเอาจริงเอาจังมากอะแกว่งแขนไปมา อ่ะ เสียงเสริงคือเปลี่ยนหมดนะครับ เสียงเท้าเนี่ยถ้าใครไม่คุ้นอ่ะอาจจะนึกว่าศัตรูที่ไหนได้เสียงเท้าตัวเอง <laughs> มีหลอนๆกันบ้างแหละนะ ช่วงเริ่มเล่นนะครับ แต่ว่าต้นเกมเนี่ยผมก็ยังอาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ ด้วยความที่เพิ่งเริ่มเล่นได้เมื่อวานวันแรกนะฮะ เดี๋ยวต้องเล่นไปสักพักก่อน อาจจะค่อยๆทำความเข้าใจไปทีละนิดนะฮะ เปิดกล่องหาปืนก่อน ลูกซองแม็กเจ็ดเสร็จทุกลาย ไปช่วยเพื่อนแป๊บ ทันไหมเนี่ย อุ้ย เฮ้ย เอาเด ก็มาเด ตอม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 ซ้ำทิ้งโดยด่วนตอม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  <laughs> เสียงอย่างลั่น เสียงปืนเสียงอะไรคือใหม่หมดเลยนะครับ นี่แล้วดูท่าถือคาตานะ <laughs> นิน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  นินจานารุโตะมาเอง เมื่อกี้แจ็คกี้โยนคาตานะมาให้นะกำลังต้องการ เป็นไฮไลท์หนึ่งของ Free Fire Max เลยนะครับท่าถือคาตานะเนี่ย นึกว่าเป็นนินจาแห่งหมู่บ้านโคโนฮะ นี่แล้วเดี๋ยวผมให้ดูอะไร เวลาเราเปิดกระเป๋าขึ้นมาเนี่ย มันจะมีหน้าอุปกรณ์ที่จะโชว์ skin ปืนที่เราใช้อยู่ด้วยนะครับว่า ผมใส่สกาฉลามแดงมามันก็จะโชว์แบบนี้เลยนะ ก็ค่อนข้างแปลกตาพอสมควรนะครับ เมื่อก่อนเราจะเคยชินกับรูปปืนเฉยๆใช่ไหม เดี๋ยวนี้มีปืนพร้อม skin ให้ด้วย ก็ต้องทำความคุ้นเคยทำความเข้าใจกันนิดนึงนะ ตอนนี้เปิดกระเป๋ามาคืออาจจะแบบงงๆ เฮ้ยนี่ฉันถือปืนอะไร <laughs> เดี๋ยวซื้อคองซวงก่อน คือพอมันเป็นเวอร์ชั่น Free Fire Max เนี่ย ปืนลูกซองควงมันจะ reload ไม่เหมือนปืนอื่นนะฮะ มันยิงเสร็จมันจะควงขึ้นฟ้าแช็กๆ แล้วก็มายิงต่อได้เลย เดี๋ยวไปหาคนก่อนเดี๋ยวยิงให้ดูนะฮะ แม่ผมละชอบท่าถือคาตานะจริงๆ จากคนปกติเนี่ย แต่พอหยิบคาตานะได้ปุ๊บ แปลงร่างกายเป็นนินจาเลยนะ นิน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  ข้างหน้าฮะ จังหวะนี้ ปบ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 กระสุนงี้มาเป็นเส้นเลยนึกว่าชายสี่หมีเกี๊ยวมาครบทุกเส้น ชอบเวลายิงนะเสียงมันเปลี่ยนแล้วก็เอฟเฟกต์กระสุนนะดูดูปบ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 โคโน่โคโน่ ฟังเสียงนะปบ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  เวลาเจาะโคโน่เสียงมันจะเป็นอีกแบบนึงนะเฮ้ยมีอ้อมด้วยมันขับรถหนีเฉยเลยปะโทไม่ยิงกันสักหน่อยเหรอเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน โอ้ อ้อมขวามาเดี๋ยวจะโชว์ยิงคลองซวงอยู่ข้างหน้าฮะเป็นนะตัวนี้ต้องอ้อมนิดนึงมีไอวอลปิดซ้ายซะด้วยไปคุยกันระบูดก่อน ผมเจ็บนะน่ะรออะไรอะจังหวะนี้ ป้อมป้อม ว้าเป็นไงยิงเสร็จชักแม็กนะ ข้างหน้ามีอีกตัวไปฮะนิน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  อุ้ยไอเสียงหวอสัญญาณเตือนวงบีบนี่ก็เปลี่ยนนะ เปลี่ยนหมดทุกอย่างจริงๆบางทีเล่นๆอยู่นี่ถึงกับหลอนน่ะด้วยความที่เสียงมันแปลกใหม่หมดเลยนะครับ ถ้าใครเล่นกับเพื่อนเนี่ยต้องระวังนะแยกเสียงดีๆเสียงเครื่องบินก็เปลี่ยน อุ๊ยเสียง ต้อม <laughs> ครับวัยรุ่น วัยรุ่นหัวแตก แต่เมื่อกี้มันไม่ชักแม็กนะคือเรายิงเสร็จเราต้องปล่อยใช่ไหมอย่าเพิ่งรีบสับปืนอะไรอย่างนี้ไม่งั้นมันจะแบบเหมือนมันจะไม่ควงอ่ะเออถ้าเราอยากให้มันควงเราต้องยิงเสร็จแล้วก็ปล่อยแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วเบอร์สี่ไปล้มตรงไหนเนี่ย เบอร์สี่กับเบอร์หนึ่งเลือดลดหวบเลยโอ้โหอยู่อย่างไกลเลยแก๊งนู้นช่วยทันไหมครับเนี่ยไม่น่าจะทันนะเนี่ยสังเกตเอฟเฟกต์รอบๆนะครับมันจะมีสายฟ้าฟาดแบบไกลๆอ่ะ มันมองแล้วมันเพลินตาดี เรียบร้อยเบอร์หนึ่ง ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวเราจะชุบนายขึ้นมาจากความตายเอง ตู้ชุบก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับสามารถซื้อบัตรชุบชีวิตให้เพื่อนได้ กลับไปช่วยเบอร์หนึ่งก่อนเมื่อกี้แตกแถวนี้หรือเปล่าเจอตี้ใหญ่บ้อนี่รอแป๊บนะกำลังไปอยู่ไหนวะแถวนี้เหรอ นี่ไง ปับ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  ล่วง ซ้ำดีรออะไร ยิงล้มต้องรีบซ้ำ Free Fire Max ตอนนี้รู้สึกอะไรก็ใหม่ไปหมดนะแปลกทุกอย่างเฮ้ย
Okay.
เจอคนเหรอ อดทนไว้ถอยไปก่อนเพื่อนมาแล้วปับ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  หลังไอ้วอ ปับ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  ปับปับโจ๊กซะด้วยนะปับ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  ปับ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  เก่งไม่กลัวนะกลัวลุม ตอนนี้ Free Fire ตั้งแต่อัปเดตใหม่มาเนี่ย คือเขาแยกคอมกับมือถือแล้วนะครับ บรรยากาศในเกมเนี่ยมันก็จะตึงๆนิดนึง คือถ้าเป็นทีมคอมเวลากดสุ่มไปเนี่ยมันก็จะเจอคอมด้วยกันนะครับ แต่ถ้าคนที่เล่นมือถือกดสุ่มไปเนี่ยก็จะเจอกับมือถือด้วยกัน แต่ถ้าตี้คอมแล้วเชิญมือถือเข้ามาในทีมเนี่ย คนที่เล่นมือถือคนนั้นอ่ะก็จะต้องสู้กับทีมคอมด้วยนะฮะ คือในโหมด rank ตอนนี้มันกลายเป็นตึงมากๆเลย ตึงจนต้องหนีมาเล่นโหมดทั่วไปอ่ะ จากที่จะเล่นคลายเครียดกลายเป็นเล่นแล้วเครียดมากกว่าเดิม <laughs> ตอนนี้ก็ทุกคนน่าจะอยู่ในช่วงกำลังปรับตัวนะครับสำหรับ Free Fire Max มีคนเหรอ เฮ้ย บนป้อม หมวกปลิว เห็นไหม เมื่อกี้เศษหมวกนี่คือปลิวเลย หัวลั่น โดนแจ็คกี้ยิงแล้วมั้ง อุ๊ย ขวามา ป๊อปป๊อปป๊อป <laughs> หัวเต๊ก ดึงหัวนี่ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะ
Okay.
ป๊อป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  ซ้ำทิ้งเลยนะครับ เราจะไม่ลีลา เดี๋ยวเพื่อนเขามาแล้วจะไม่ได้ซ้ำ เนี่ยเวลาวิ่งไปวิ่งมา คุณผู้ชมจะสังเกตว่ามันมีเอฟเฟกต์ฟ้าผ่าด้วยนะครับ ก็ดูแปลกตาดีนะ อีกหน่อยผมว่าน่าจะมีพายุเข้าอ่ะ แบบวิ่งวิ่งอยู่มีพายุทอร์นาโดหมุนๆอะไรแบบเนี้ย ก็ดีนะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างไรบ้าง ขอแบบมีลาวาด้วยอ่ะ มีลูกเห็บด้วยก็ดี ป๊อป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  ป๊อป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  ข้างหน้าตัวหนึ่ง มาแล้วจ้า นินจาแห่งหมู่บ้านโคโนฮะ นิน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  เอา ย่อซะงั้น อีหยังวะ แม่มาย่อให้อย่างนี้ ใครล่ะจะกล้ายิง ไม่ยิงก็ได้ ในเมื่อเขาย่อให้ ต่อยอะไรอะเนี่ย ซ้อมมวยบ้อนี่ อ่ะ ถ่ายรูปไหม ถ่ายรูปกระทงเปล่า ดูแล้วไม่น่าจะถ่ายนะ คนนี้แบบว่าระวังตัวสุดๆ เดี๋ยวผมจะไม่ยิงเขาละกันนะครับ ในเมื่อเขาก็มาย่อให้ แต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเอาคาตานะฟันหัวแทน <laughs> ขอญาตนะ ขอญาตขำ ก็ถือว่าได้ลองฟันคาตานะละกันนะ ต้องจารึกเอาไว้ว่าเป็นศพแรกใน Free Fire Max ที่โดนคาตานะเฉาะหัวนะฮะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวนี้เวลาฟันมันจะมีเอฟเฟกต์เส้นๆแบบนี้ด้วยนะคุณผู้ชม เห็นไหม อ่า ปรับปรุงใหม่เยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะที่ผมเจอ แต่ว่าถ้าใครเล่นบ่อยๆเนี่ย เดี๋ยวน่าจะรู้แน่นอนว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับ เอาเบอร์สี่ไปแตกตรงไหนแล้วเนี่ยโอ้โหสามร้อยแปดสิบเมตร โดนวงตายแน่ๆนี่เดี๋ยวผมพาไปดูแสงสีม่วงข้างหน้านะปกติมันจะมีแสงเหลืองที่เป็น AirDrop จากเครื่องบินแล้วก็แสงฟ้าที่ใช้ที่เรียก AirDrop และก็แสงขาวที่ชุบเพื่อนใช่ไหมอ่าแต่ว่าแสงม่วงเนี่ยมันจะเป็นไอ้ตู้อาวุธแบบนี้นะครับนี่เราสามารถวิ่งเข้ามากดซื้ออาวุธได้เลยมันจะสุ่ม drop เหมือนกับ AirDrop นั่นแหละส่วนของที่ขายในตู้ก็เหมือนเดิมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่สามารถเรียกกระสุนมาหาเราได้นะแบบแสงม่วงขึ้นเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีคนแห่มาแน่ๆนะครับ <laughs> แม่คลิปนี้ต้องเรียกว่าลงมาวิ่งเล่นทัวร์ map โดยแท้จริงนะเพราะว่าแทบจะไม่เจอคนเลยนะครับ เกมมันค่อนข้างจะตึงกว่าเมื่อก่อนนะคุณผู้ชมเจอกันปุ๊บนี่คือใส่กันยับอ่ะเฮ้ยในบ้านตัวหนึ่ง ตั้มตั้ม ตั้มตั้มเว้ของสวงตั้มตั้มเอาไปไหน ตั้มตั้ม ยิงเสร็จแล้วสะบัดข้อมือทีหนึ่งแช็กแช็ก ชอบมากอ่ะถ้าคองซวง ปืนอื่นน่าจะควงแบบนี้มั่งนะแบบว่ายิง เอ เค เสร็จแล้วก็ควงทีหนึ่งต้มต้มอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ กลายเป็นควงทุกปืนเลยทีนี้ถ้าแบบใช้คาตานะฟันหัวได้นี่ต้องควงด้วยไหมฟันชุบแล้วก็ควงคาตานะฟุบฟุบอะไรอย่างนี้นะ ควงไม่ดีมีแขนขาดแน่ๆเฮ้ย ปับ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  ปับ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  ปับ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 โอ้ไอวอลซะด้วยปับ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  ปับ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 โอ้ยเสียงอย่างสะท้าน เวลาเจาะโคโน่นี่เสียงลั่นมาก ปับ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 อุ้ยกี่ตัวเนี่ย ตึงนะตึงโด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  ปับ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  ปับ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  กอไก่กอไก่ หมดไหมน่ะแจ็คกี้เก็บเรียบแล้วมั้ง ปล่อยโดรนไปเช็คก่อนไปเลยโดรนน้อยฉันเลือกนายหมดละมั้งเมื่อกี้เห็นวิ่งกัน สามสี่ คนนะครับน่าจะเป็นอยู่นะตี้นี้แต่ว่าเราอยู่ในวงอะเราก็เลยยิงฟรี e-sport เฮ้ยมีรถสปอร์ตด้วยเดี๋ยวผมแว้นโชว์ดูดของแป๊บ รถสปอร์ตก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์ใหม่เยอะเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะโชว์ขับให้ดูฟังเสียงดีๆนะ นี่มีเสียงสตาร์ทเครื่องด้วย ไปฮะ โอ้ยดูเสียงเฮ้ยแล้วดูโดรนซ้ายมือดิมันเปลี่ยนใหม่นะมันเป็นเครื่องโดรนแล้วก็ฉายแสงลงมานะฮะเอ้าหายไปไหนละมันทำแบบน่าสนใจขึ้นกว่าเดิมอ่ะเหมือนกับอยู่ในหนังเลยมีเครื่องบินโดรนแล้วก็ฉายลำแสงสแกนลงมา ไปต่อฮะเดี๋ยวโชว์ฟอร์มูล่าวันลงเนินบรุมบรุมบรุมโอ้โห ชอบเวลาเบรกอะเนี่ยมันจะเป็นรอยยางนะฮะ โอ้ยขับมันจัด นี่ขนาดไม่ได้ใส่มิชามานะ โอ้ เวลาเบรกนี่แบบเอสอาร์เอสอาร์มีแบบรอยยาง burn นะฮะบุ้ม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  ขับโคตรมันเสียงอย่างลั่นเฮ้ย ใครเขามาย่ออะไรตรงนี้ครับวัยรุ่นคนสุดท้ายแล้วนี่หว่าลืมดู มามอบด้วยนะไม่สู้เลยใช่ไหมเนี่ยสวัสดีครับวัยรุ่นเอาไงดีกับคนนี้ น่ามารยาทดีด้วยนะให้หัวใจแล้วยกมือไหว้ เฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงเพื่อนเดี๋ยวผมยิงเอง <laughs> ไม่รีบยิงเดี๋ยวโดนแย่ง ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับ Garena Free Fire Max เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยผมก็จะย้ายมาอัดใน Free Fire Max แล้วนะครับเอาเป็นว่ารอติดตามชมก็แล้วกันนะครับ